เลย
ก็ขอกราบสวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีครับ ก็พี่ไบร์ทรู้สึกไงบ้างคะ
อ่ะ พี่ไบร์ทก็ก่อนอื่นขอบคุณแฟนคลับก่อนเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะฮะ
ค่ะ
มาทำบุญบ้านนะครับผมครบรอบ2 ปี
2 ปี
นะฮะ โอ้ นะอะไร
อ่า
ครบรอบ2 ปีแล้วนะครับผมก็ขอบคุณแล้วกันนะฮะที่ยังมากันหนาแน่นนะครับมาทำบุญร่วมกันนะฮะชาติหน้าฉันใดขอให้ได้เกิดมาคู่กันนะ
อะไรนะ
คู่กันทุกคน
ทุกคน
รู้ใจ
เป็นคนพูดไม่เคลียร์อย่างเงี้ยแหละ
โอ้
คือให้เนี่ยได้เจอกับแฟนคลับทุกคนใช่ไหม
ใช่ เกิดมารู้จักและเกิดมารู้จักกันนะเกิดมารักโอเคไหม
อ่า แล้วถ้าไม่ดีเขาใครจะแก้ให้อ่ะ ต้องพูดให้เคลียร์นะโอเค
เลย
ค่ะเอาไหนให้ติด
เลย ชัดแจ๋วเลย อ่ะก็ดีใจกันไหมครับผมได้มาเจอพวกเราทั้งสองคน บางคนนี่ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันเท่าไหร่นะฮะ ก็มักจะปรากฏในงานที่แบบว่าชุมนุมกันเยอะๆนะครับผม ก็ขอบคุณแล้วกันนะแม้ว่าจะไม่ได้มาตามแต่ว่าถ้ามาเจองานอย่างนี้ก็รู้สึกว่าทุกคนยังไม่ทิ้งกันไปไหน เรายังดีใจเสมอนะครับที่ทุกคน มากันนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับบ้าน BN เนทล่ะ
ก็อาจจะรู้ว่าอีกหลายคนยังติดภารกิจใช่ไหมคะยังมีคนอยากมาอีกใช่ไหมคะก็ฝากถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยนะคะต้องขอขอบคุณที่แบบว่าส่งกำลังใจมาทั้งแรงกายแล้วก็ทางเงินสมทบให้น้องๆนะคะขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่มาในวันนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวต้องบอกน้องๆก่อนว่ารู้สึกดีใจที่มาเจอกับน้องๆในวันนี้พี่เนทก็เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะคะพี่ไบร์ทเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะก็ดีใจไหมได้เครื่องออกกำลังกายอันใหม่ดีใจไหมดีใจต้องแบ่งกันเล่นนะรู้ว่ามันอาจจะไม่พอแต่ก็ค่อยๆเล่นแล้วก็ดูแลรักษาเครื่องออกกำลังกายนี้ไว้ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนละกันนะ ขอให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ในบ้านภูมิเวศนะคะโอเคพี่ไบร์ทอยากพูดอะไร
ส่วนตัวพี่ไบร์ทก็ดีใจมาก ใช่คือ มาครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกนี่ประทับใจแล้วครั้งที่สองประทับใจยิ่งขึ้นอีกนะครับผมน้องๆที่นี่น่ารักทุกคน คือแบบมาแล้วแบบว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีมากนะขอบคุณน้องๆแล้วกันนะครับผมที่มาสร้างความสุขนะฮะมาเล่นเกมมาแสดงเต้นแสดงอะไรให้เรายิ้มกันนะครับผมให้ พี่ๆป้าๆสวยๆแบบนี้นะครับผม enjoy กันนะฮะ ก็จริงๆสำหรับพี่ไบร์ทนี่แบบว่าดีใจมากที่น้องๆแบบ ทำให้เอาอ่ะ แล้วเราก็ได้สร้างสนามเด็กเล่นนี้ให้ไม่ใช่เราหรอกแฟนคลับนะครับผม <laughs> พี่ๆแฟนคลับเขาสร้างให้นะก็ขอบคุณ พี่ๆบ้าน BN ด้วยนะครับผม ใช่
เชื่อว่าน้องๆคงไม่ลืมพวกพี่ๆเพราะว่าสีมันแสบตามากเลย ให้ฝากไว้ด้วยละกันอาจจะไม่มีเวลาได้มาบ่อยก็ฝากจำไว้ด้วยนะคะสีส้มกับสีฟ้าเป็นสีของพี่ไบร์ทพี่เนทนะคะ
ก็ ขออวยพรให้น้องๆนะครับผมเติบโตแข็งแรงนะฮะตั้งใจเรียนนะครับผม นำความรู้นะฮะไป พัฒนาใช่พัฒนาตัวเองทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับผมโอเค ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ ครับก็อันดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับมอบผลิตภัณฑ์ที่ระลึกนะครับฝีมือของเด็กในคลองพระนะครับให้กับน้องเนทนะครับ ครับเป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือลูกๆนะครับบ้านบุญเวศนะครับเป็นการหล่อหินทรายเทียมนะครับ นะครับต่อไปนะครับให้กับน้องไบรท์นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ นะครับเป็นภาพพระพิฆเนศนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
ค่ะแล้วเราก็เชื่อว่านะคะสารสัมพันธ์ในวันนี้ ก็จะร้อยเรียงนะคะแล้วก็ดึงกลับมาเจอกันอีกในปีต่อๆไป
ครับในปีต่อไปในครั้งต่อไปนะครับคงได้พบกันอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองท่านและก็ทีมงานนะครับ
เราก็เชื่อว่า ค่ะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ก็จะเหมาะกับน้องไบร์ทน้องเนทนะคะเพราะว่าน้องทั้งสองคนนะคะมีงานแสดงนะคะภาพพระพิฆเนศก็จะช่วยดลบันดาลให้น้องนะคะเจริญ ที่การงานตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ เวลาต่อไปนี้ก็จะให้น้องๆได้พักก่อนนะคะพี่ๆนะคะได้พักก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะ
ครับ ครับ
พัก
กลับไปพักผ่อนที่อาคารพัก
นะคะแล้วก็เตรียมตัวรับประทานอาหาร
ทำภารกิจส่วนตัวนะครับสักครู่เดียวเดี๋ยวก็จะกลับมารับประทานอาหารใหม่ในเวลาสักประมาณ
11โมงครึ่งค่ะ 11โมง
11:30 น.นะครับ
นะคะเดี๋ยวเผื่อพี่ก็ประสงค์ที่จะเข้าห้องน้ำก็เชิญได้
ครับ ทางด้านห้องสุขานะครับก็จะมีประมาณ4จุดนะครับทางด้านทางโรงอาหารนี่1จุดนะครับจุดที่สะดวกก็มีจุดหนึ่งทางด้านกองบริการด้านหน้านะครับจะด้านหน้าเลยก็จะสะอาดสะอ้านนิดหนึ่งนะครับทางด้านอาคารพักเด็กก็มี2จุดนะครับอาคารพัก3กับอาคารพัก1นะครับท่านใดสะดวกจุดไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับก็ขอกราบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับช่วงนี้ก็ตามอัธยาศัยนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ ลูกๆอาคาร3ครับอาคาร3นะครับ ลุกก่อนเลยครับ กลับอาคารพักไปทำภารกิจส่วนตัวนิดนึงนะครับ ไปทางด้านหลังเลยลูก ไปทางด้านนู้นเลยลูก